จะประจาน
อีกตั้งถ่ายทำก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยอยู่กับผมอีกแล้วอะไรนะคะตอนนี้จะมา เล่นเกม Among Us เอ้ยไม่ใช่นะผมเอ้า มานี่ครับผมนี่ดูนี่ก็คือสัตว์ประหลาดเทเวอร์นะผมจริงๆก็ดูบ่อยมากแล้วนะผมแบบรู้จักเกือบทุกตัวแล้วนะผมสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ทั้งสัตว์ประหลาดร่างเล็กแล้วก็สัตว์ประหลาดร่างยักษ์นั่นเองนะผมมาดูกันอันนี้ผมก็คือ3ตัวนี้ครับผมก็คือสัตว์ประหลาดที่มาพร้อมกับฝุ่นควันนะผมที่มากับโรคอะไรต่างๆฝุ่นควันที่ทำมลพิษน่ะส่งเสียง
ปกติ
ต่อมลพิษมาดูกันเลย
เราจะเห็นว่า Trevor henderson มักจะทยอยโพสต์ภาพสัตว์ประหลาดลงในสื่อออนไลน์ของเขาครั้งละหนึ่งภาพเป็นส่วนใหญ่
มาดูกันเลยนะผมไปดูกันเลย อันนี้ก็คือ Giant with Red Dot นะครับผม ปีศาจอะไรสักอย่างนี่แหละ Giant with Red Dot
มีไม่บ่อยนักที่เขาจะโพสต์ภาพ เป็นชุด
Giant with Red อันนี้ก็ผมก็คือ
เมื่อ
Sky Tentacle นะผม
วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2020 เทเวอร์ได้เปิดเผยภาพชุดสัตว์ประหลาดร่างยักษ์จำนวน
นี่ครับผม Star Screaming อะไรสักอย่าง Screamer Screaming นี่แหละ แล้วก็มีชื่อหนึ่งก็ผมก็คือ 20 20 อะไรสักอย่างนี่แหละครับ 20 T T H อะไรสักอย่างครับผม
3 ภาพ พร้อมกับข้อความว่า
เคาน์เตอร์หรือเปล่าไม่รู้ครับ
Visiting Day 2027 Misty Weather Brings Guests ซึ่งมีความหมายประมาณว่า
อือฮึ
มาเยือน 2027 สภาพอากาศมีหมอกหนานำพาให้แขกมาเยือน ภาพแรก
ใช่มาดูกันเลย
เป็นภาพบรรยากาศที่อยู่บริเวณสถาน
อันนี้นะ
กว้างๆกลาง
ชื่อว่ามิตตี้เกต2นั่นเองนะผม
เขา ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และมีหมอกที่หนาทึบ บรรยากาศมัวซัว เห็นเพียงเงา ตะกายโผล่ออกมาจากใต้ดิน
นี่ครับ
กำลังขยับแข้งขาและสยายส่วนที่เป็นหนวดของมันไปมา บางคนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับงู บางคนก็บอกว่ามันคล้ายกับแมลงสาบยักษ์ที่มีหนวดเส้นยาวๆและขาเล็กๆจำนวนมาก บางคนก็ให้ความเห็นว่ามันเป็นหนอนใต้ดินที่มีขนยาวรุงรัง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่น่ากลัวมากทั้งสิ้น มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งก็คือ มันอาจไม่ได้โผล่มาจากใต้ดิน แต่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่หลับไหลอยู่บนพื้นดินมาอย่างยาวนาน ซึ่งปกติมันก็เป็นเหมือนแค่ภูเขาลูกหนึ่ง แต่ตอนนี้มันอาจกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยอะไรบางอย่าง ภาพที่สอง เป็นภาพสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่ปรากฏอยู่เหนือสะพานแห่ง
อันนี้ครับผมก็คือมิตตี้เกต1นั่นเองนะผม มิติเกตวันก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้นะผมมาขอโทษนะครับผม
จะมองเห็นรูปร่างจริงๆของมันไม่ชัดเจนนัก เนื่องจากเป็นภาพที่อยู่ในรถคันหนึ่ง และบรรยากาศก็มีหมอกปกคลุมหนาแน่น ขนาดใหญ่มหึมา รูปร่างของมันแปลกพิลึกพิลั่นและน่ากลัว มันน่าจะโผล่ขึ้นมา นานแห่งท้องทะเล
โอเคนี่ครับผม
สัตว์
นี่ชื่อว่ามิติเกต
มันมีขาหกขา
3 นั่นเองนะผม
ส่วนหัวของมันเหมือน บางคนสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นต้นไม้ที่ได้รับสารบางอย่างทำให้พันธุกรรมของมันเปลี่ยนไปจนมีชีวิตขึ้นมา หรืออาจเป็นต้นไม้โบราณที่อยู่บนโลกนี้มานาน และถูกปลูกขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนๆของมันอีก2ตัวในปี 2027 ซึ่งก็คือ 7 ปีข้างหน้า เมื่อเราย้อนกลับไปยังข้อความของ Trevor henderson ที่ว่า มาเยือน 2027 สภาพอากาศมีหมอกหนา นำพาให้แขกมาเยือน เป็นไปได้ไหมว่าหมอกในความหมายที่ว่านี้คือหมอกพิษ หรือฝุ่นควันที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ อากาศที่เราหายใจเข้าไปในทุกวันนี้ไม่ใช่อากาศที่บริสุทธิ์ เพราะมีฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 รวมถึงเชื้อโรคที่รุนแรงขึ้นทุกวัน อย่างเช่นโรคโควิด -19 และสารปนเปื้อนต่างๆ ที่มองไม่เห็นอีกมากมาย ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากมลภาวะเหล่านี้ ตัวให้มันอยู่รอด
โอเคครับผมชื่อช่องชื่อว่าArt and Play นะผม นะผม ก็อาจจะอันนั้นก็ได้นะผมอาจจะเปิดดูก็ได้นะผมเขาถ่ายเกี่ยวกับเทเวอร์ก็เยอะมากๆด้วยนะครับผม ก็เยอะมากเลยนะผม คือไม่อยากจะสั้นหน่อยนะผมแต่ไม่รู้นะ
มันไอเรียนพิเศษเหลือคนละ 300 นะ
อาจจะสั้นหน่อยนะผม สั้นอาจจะสั้นอุ้ย
เพราะว่าคนอื่นไม่มาแล้ว
สั้นนะผมอาจจะสั้นมากนะผมจะมาดูนี่กันไหม เนี่ยครับ Breaking News กับ Day 17 ปรากฏการณ์มหาใช่ก็คือ
ทั่วไป
มหาก็คือสิ่งมีชีวิต
ก็คือ300
สิ่งมีชีวิตนะผมแต่ประหลาดอยู่นะผมมา
แล้ว teacher แกก็โอเคเพราะว่าแกได้สอนทั่วถึงเพราะแกเห็นคะแนนอเล็กแก
คำเตือนพายุฉุกเฉิน ให้ทุกคนอยู่ในที่พักอาศัยของตัวเอง จนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม นี่คือข้อความที่ Trevor henderson โพสต์ขึ้นบนทวิตเตอร์ของเขา พร้อมด้วยภาพขาขนาดยาวใหญ่
ไม่ชื่อว่า Day 17 นะผม
Day 17 กล่าวกันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่มาปรากฏตัวมาพร้อมกับวันที่มีพายุเมฆฝน
พอใจห้องเดียวเล็กไหม
หรือวันที่มีหมอกลงจัด
ไป
อเล็กพอใจห้องเดียวเล็กไหม
การปรากฏตัวของ
ฮะ
พอใจห้องใคร
D17 มักจะทำให้เกิดไฟฟ้าดับน้ำท่วม
อเล็ก
และภัยพิบัติทางธรรมชาติตามมา
ตรงไหนอ่ะ
ลำตัวของมันใหญ่เหมือนไททันหรือไคจู
ตรงไหนอ่ะ
แม้แต่เจ้าเปรตหัวลำโพงหรือไซเลนเฮดที่ว่ามีขนาดใหญ่โต
เดี๋ยวไป
ยังเทียบกับมันไม่ได้เลยสักนิด
อืม
ด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่โตเสียดฟ้าของมัน
เขาอยู่ไหนนะ
ทำให้บางครั้งเราอาจมองเห็นได้แค่ส่วนขาของมัน
เอาอะไรมาส่งอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
ส่วนลำตัวอาจถูกเมฆบังอยู่
ไหน
ส่วนขาของมันนั้นมองไปคล้ายกับพายุทอร์นาโด
พี่เล็กไปไหมลูก
นั่นจึงอาจเป็นที่มาของคำเตือนพายุฉุกเฉินของ Trevor henderson ก็เป็นได้ หลังจากโพสต์ภาพแรกประมาณ 1 ปี Trevor henderson ได้อัปโหลดรูปภาพบนทวิตเตอร์ของเขาอีกครั้ง เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม ค.ศ.
โอเคนะผมเดี๋ยวผมต้องไปทำงานนะผมเดี๋ยว
2019 เปิดเผยภาพ D17 ภาพใหม่
ผมย้อนไปเลย
เพราะกลุ่มผู้เล่นเกม
Garry's Mod นะผม
ว่ากัน
อยู่ในนี้ผมก็คือชื่อว่าเกม Garry's Mod นะผม Garry's Mod หรือ Garry's Mod นี่เลยครับสัตว์ประหลาดตัวนี้ผมมาเกิดอยู่ในชนบทแถวหนึ่งครับผมเดี๋ยวต้องรีบทำงานไม่ไหวนะผม เดี๋ยวต้องไปแล้วนะครับผมมา แล้วเกิดใครอยากดู เต็มๆนะผมก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่ช่อง Art and Play แล้วผม นะนี่ครับ ภาพนี้หัวก็จะ บิดเบี้ยวผิดปกตินะครับผม ก็คือ ไม่ต้องพูดถึงนะผมเดี๋ยวผมขอไปก่อนไม่ไหวนะนะครับผม bye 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 เลย bye bye ไม่ไหวแล้ว bye bye แล้ว bye bye